เราไปเล่นตัวนั้นก่อนนะคะ
เริ่มใหม่
ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์
เล่นสนามเด็กเล่นลืมค่ะ
<laughs>
อย่าไปเล่นให้ดูค่ะ
เล่นอะไรคะ เล่นยังไงคะ เล่นสนามเด็กเล่นเล่นยังไง
แม่จ๋า
หา
มันแตกเห็นไหมคะ
ค่อยๆขึ้นดิเหรอลูก
แม่ มีลอนมาไหน เดี๋ยวฉันจะไปลองทาสีเขียวค่ะ
ไม่ได้ ทางสีเขียว สีส้มดีกว่า
สีส้มมันไม่เร็วค่ะถ้าใครกระโดดตรงนี้มันจะบาดเจ็บค่ะ
อืม ก็เบาๆสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแบบไหนบ๊ายบายอะไร
เวลาเราต่อก็เราก็ต้องอยู่นิ่งๆด้วยเพราะว่ามันจะชนตัวนี้
โอเค
แล้วมันจะก็จะแตกแล้วมันก็จะล้ม
เออ
ห้ามกระโดดตรงนี้
วาย ไหนตรงไหน
คนนี้จะมาแล้วนะคะ
อ้าวมาเลย ว้า
ละออมาแต่ละลิงยังไม่มาเลย
ว นารินมาหรือยัง ว้าว
สนุกจังมันมีก็เลยสนุกเลยอ่ะจะมาแล้วค่ะ
อ้าวมาอีกรอบแล้วเหรอคะ
ไปอีกแล้ว
ว้าว
ขึ้นบนนี้ดีกว่า แม่ก็บอกว่าน้อหนู
โนโน อันตราย
ได้อยู่
ไหนว้าวคุณลินมา
แล้วเราเอาไม้อยู่
ละออมันตกแล้วลูก
ไม่ตก ฮัลโหล
ลาลินมา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลาลินมา
เราเอาว่า
ละออไม่ได้มาหรอกเนี่ยละออเล่นผิด
ผิด
ที่แล้วเดี๋ยวก็เจ็บ
ไม่เจ็บ เห็นขาเลยบ่ ลาลีมาเนี่ย
เดี๋ยวหัวสักเลยลูก
มาดิ
ว้าว <laughs> มาหมดตัวเลย มาหมดตัวเลย
สบายใจแล้ว
มาหมดตัวเลยเหรอ
เอาหมดตัวเลย
อืม ว้าย นอนมาเลยเหรอคะ ว้า
ต้นการปั๊บเลย
นอนมาเลย
ไม่เผา
เอามาซ้อนสองมาซ้อนสองมา ว้าวลง เจ็บไหมล่ะ
อันนี้มัน
ไม่ซ้อนสองมา
นาลีมาสั่งสอนเลย
เออ ช้อนซ้อนสองมาเลยซ้อนสองมา
ไปเลย ยายา สั่งสอน
หนึ่ง หนึ่ง
มาตั้งไปเลยบอก
หนึ่งสอง ว้าว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
มาอะไรโอ้ยพูดก็ไม่จบ ไว้ เกตตาเหลืองนะ
ไดโนเสาร์จ้า